สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อเสารั้วลวดหนาม4 นิ้วนะครับ 15 รางยาว 6 เมตรนะครับ เป็นงานติดตั้งลูกค้าเก่านะครับ ขยายแบบนะครับ ว่ามาดูกันนะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูตัวแบบเก่าด้วยนะครับ ว่าลูกค้าผ่านการใช้งานมาปีหนึ่งเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงนะครับ และชิ้นงานที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูผลงานการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ผม ติดตั้งแบบหล่อเสารั้วลวดหนาม 4 นิ้ว 15 รางยาว 6 เมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่คือลักษณะนะครับของตัวแบบนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คล้ายๆตัว 3 นิ้วนั่นแหละครับแต่คือแค่ร่องยาว 4 นิ้ว แล้วก็ความแตกต่างก็คือ ในการใส่ตัวลวด PCY นะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยจะใส่อยู่ได้4 เส้นด้วยกันนะครับ ซึ่ง 3 นิ้วเนี่ยจะใส่ลวด PCY เพียง 2 เส้นเท่านั้นนะครับ ในลักษณะการเจาะรูลวดหนามเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ 20 เซนนะครับ รูระยะห่างนะครับ และรูหัวเสา 10 เซน นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยปรับระดับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือลักษณะ ตัวกั้นนะครับ จะเป็นหัวแหลม นะครับ นี่คือตัวกั้นหัวแหลมนะครับ ปกตินะครับจะเป็นแบบตัดตรงนะครับ แต่นี้ลูกค้าบอกว่าโอเคอยาก ทำเสาให้แตกต่างนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เอาไปใช้เนี่ยก็อยากได้เป็นหัวแหลมด้วยนะครับ เพื่อได้ความสวยงามด้วย นะครับ และได้ความยาวเสาเต็มด้วยนะครับ ทีนี้จะมาดูการจัดวางนะครับ ว่าเสารั้วหนาม แบบหัวแหลมเนี่ยการวางตัวกั้นเนี่ยจะจำเป็นต้องคำนึงถึงว่าจะวางยังไงให้ได้ รูหัวเสา10 เซนด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ นะครับ มันจะแยกเป็น2ด้านนะครับ ด้านแหลมนะครับ กับด้านตัดตรงนะครับ เราจะวางงี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้นะครับจะเป็นด้านตัดตรงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหัวแหลมโอเค นี้จะได้1ท่อนแล้วนะครับ ช่องนี้ ตัวนี้ยาว2 เมตรนะครับ ต่อมานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวกั้นด้านตัดตรงแล้วนะครับ มาทางนี้ ก็จะเป็นหัวแหลมนะครับ โอเค จะเป็นท่อนที่2นะครับ ต่อมานะครับ ท่อนที่3เนี่ย จะวางต่างกันนิดนึงก็คือเอาตัวกั้นเนี่ยนะครับ ประกบเข้าหากันลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ หัวแหลมทั้ง2ด้านเลย นะครับ เพราะด้านนู้นจะเป็นด้านตัดตรงนะครับ ก็จะเป็นท่อนที่3การวางก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวผลงานเก่านะครับ ที่เคยมาติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ ตัวเสารั้วลวดหนาม3นิ้ว นะครับ15 รางยาว6เมตรนะครับ ตัวนี้ก่อนหน้านี้ ลูกค้าเป็นแบบธรรมดาคือตัวกั้นแบบตัดตรงนะครับ ตอนนี้แล้วเราพัฒนาดีไซน์ตัวกั้นหัวแหลมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาก็สั่งเพิ่มขึ้นมาทำ เพิ่มมาใช้งานนะครับ นี่ก็คือหล่อไปแล้วนะครับ อันนี้หล่อปูนไปแล้วนะครับ ก็ทำที่2เมตรนะครับ ตัดลวดไปแล้วด้วยผมก็มีวิดีโอตัดลวดเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเนี่ยตัดลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบพวกนี้ผ่านการใช้งานมาปีหนึ่งแล้วนะฮะสภาพก็ จะคลักๆหน่อยนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับพวกนี้นะครับเราเน้นชโลมน้ำมันนะครับเพื่อไม่ให้สนิมมันเกาะนะครับ แล้วก็คราบปูนก็เกาะได้ยากขึ้นนะครับ การทำงานในพื้นคอนกรีตเนี่ยดีอย่างนะครับสามารถล้างแบบได้ทุกวัน นะครับแต่อันนี้ก็จะมีพวกขี้ปูนอะไรบ้างเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์เป็นระยะระยะจะเดือนนึงเคลียร์ครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้ปูนพอกขาโต๊ะอย่างนี้นะฮะถ้าปูนพอกขาโต๊ะอย่างนี้เดี๋ยวอนาคตโต๊ะอาจจะขาโต๊ะจะสนิมกิน แล้วผุก่อนได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ตัวเสารั้ว ที่หล่อออกมาแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือตัว ที่เก็บของลูกค้านะครับตอนนี้เขาบอกว่าตัวสินค้าเนี่ยขายดีมากนะครับ เสารั้วนี่ลูกค้าจองออกมาตลอดเลยนะครับ ก็เลยมีให้ดูแค่นี้ ตัวนี้คือลักษณะของเสานะครับหัวแหลมนะครับ อันนี้คือหัวแหลม การหัวแหลมเนี่ยมันก็เพิ่มมูลค่าเสาได้นะครับว่า ให้มีความแตกต่างกับของเท้าอื่นนะครับแต่การผลิตเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนิดนึงสังเกตนะครับตัวนี้จะหัวแหลมมากเลย นะครับตัวนี้จะหัวแบบทู่ๆแล้วพอปูนไม่เต็ม นะครับ ก็ต้องใส่ใจในเรื่องการผลิตนึงเวลาเราโหลดปูนแบบนุ่มเนี่ยเราจะต้องใช้ลวดแยง นะครับให้ปูนเข้าไปที่ ตัวกั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน่าจะเมตร50นะครับโอเค นะครับ นี่ก็ลักษณะผิวด้านข้าง อันนี้ยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเขย่าน้อยไปหน่อยนะครับต้องเปิดเขย่าแบบนานกว่านี้นิดนึงนะครับ ผิวมันจะเรียบเนียนเลยนะครับโอเค ส่วนตัวนี้เป็นตัวเสารั้ว4นิ้วอันนี้แบบคสลนะครับเป็นโครงสร้างแบบเก่านะครับซึ่งลูกค้าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบอัดแรงแล้วนะครับเพราะแบบเก่าเนี่ย มันสิ้นเปลืองโครงสร้างเหล็กเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลวด PCY นะครับรอบนี้นะครับลูกค้าสั่งมาเป็นลวด PCY แบบ ข้ออ้อยนะครับแบบมีลายนะครับลายนูน ก็จะมีหลาม3แบบด้วยกันนะครับ แบบย้ำลายก็คือบุ๋มลงไปนะครับแล้วก็แบบลายนูนแล้วก็แบบหยักนะครับ ก็ลักษณะ การยึดเกาะของปูนเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาเสริมดูตัว เสาแบบคอสลออีกนิดนึงนะครับ ว่า มันแตกต่างกับตัวอัดแรงยังไงบ้าง เนี่ยนะครับ การผลิตแบบเสาแบบคอสลอนะครับ สิ่งที่เราเกิดคือหนึ่งเราต้องมา ทำปลอกนะครับ โครงสร้างภายในเนี่ยใช้เหล็กเส้นพวกนี้ นะครับ3หุ่น4หุ่นเนี่ยมันเปลือง แล้วมันน้ำหนักเยอะแล้วต้องมาเสียเวลาผูกลวดอีก แต่ถ้าเป็นอัดแรงนะครับ ไม่ต้องเลย ใช้ลวด2เส้นเพียวๆเลยก็ได้แล้ว นะครับ สุดท้ายก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับผลงานของโรงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับ แบบหล่อคอนกรีตอัดแรงนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube Facebook แล้วก็TikTok นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ